ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ขอรางวัล ทางด้านเมืองซีฮันโดยเฉพาะหมู่บ้านชุยเหอตอนนี้ต่างตื่นเต้นกับการขุดเจาะน้ำบาดาลที่ตอนนี้ขุดไปได้สามบ่อแล้วแต่ก็ต้องพักเอาไว้ก่อนเพราะตัวถังมีไม่พอกำลังรอผลิตทางร้านแจ้งว่าจะทยอยส่งมาให้จนครบสามสิบ ชุด การขุดเจาะน้ำใต้ดินมาใช้นั้นเป็นแก้ปัญหาภัยแล้งชั่วคราวแต่หากฝนไม่ตกลงมาเลยน้ำในดินก็จะเหือดแห้งสร้างปัญหาภายหลังได้อีก ดังนั้นหากให้ได้ผลดีระยะยาวต้องช่วยกันปลูกป่าเพิ่มนางจึงให้ทุกคนหากิ่งพันไม้ที่ตัวเองชอบมาปลูกตามหัวนาของแต่ละคนเพื่อเพิ่มพืชสีเขียวและต้นไม้พวกนี้ก็จะช่วยดูดซับน้ำเอาไว้ใต้ดินด้วย ตรงจุดพักน้ำนางกับชาวบ้านก็ช่วยกันนำต้นไม้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินผลและพืชกินใบได้นำไปปลูกตามร่องน้ำเพื่อช่วยสร้างความชุ่มชื้นชะลอการระเหยขาองค์น้ำตอนนี้ต้นไม้เหล่านั้นก็อายุได้เกือบสามเดือนแล้วตั้งแต่ทำประปาภูเขาลงมาน้ำในร่องเริ่มมีปริมาณมากขึ้นต้นไม้ใบหญ้าแถวนั้นจึงขึ้นเต็มไปหมด เพียงระยะเวลาเกือบสามเดือนมานี้สามารถสร้างพื้นที่สีเขียวได้มากและช่วยเหลือความอดอยากของคนในหมู่บ้านโดยการแนะนำเรื่องการปลูกผักทำให้แต่ละบ้านสามารถปลูกผักกินเองได้ ไม่ต้องขึ้นไปหาของป่าจึงเป็นการพักป่าไปในตัว เมื่อไม่ได้ขุดเจาะน้ำบาดาลดังนั้นวันนี้จึงว่างมาดูแลสวนผักได้เต็มที่ เมิ่งจืออี้ตั้งใจจะถอนหญ้าในแปลงผักออกแต่นางกลับแทบไม่ได้แตะต้นหญ้าเลยสักนิดเพราะเซียวหลังหยาขอสาทำเองให้นางกับลูกๆนั่งรอเช่นนั้นนางกับลูกจึงต้องมานั่งตรงแคร่หลังบ้านส่งกำลังใจให้เขา นับวันอากาศก็ยิ่งร้อนอบอ้าวทำเอาเจ้าก้อนทั้งสามแทบจะละลายงอแงไม่อยากใส่เสื้อผ้าจนผู้เป็นพ่อต้องไปที่ร้านเลือกผ้าฝ้ายเนื้อบางมาให้สวมใส่ หากร้อนเช่นนี้ไปเรื่อยๆคงแย่แน่เมิ่งจืออี้ใช้พัดสานด้วยไม้ไผ่โบกไปมานี่ขนาดบ้านนางมีกิ่งไม้เลื้อยของผักที่ปลูกเอาไว้รอบบ้านยังเอาไม่อยู่แค่พอช่วยคลายร้อนบ้างหากไม่เช่นนั้นคงเหมือนอยู่ในตู้อบ แต่อากาศที่ว่าร้อนยังสู้ความร้อนภายในกายสาวไม่ได้เมื่อผู้เป็นสามีเดินผ่านไปมาสวมเพียงกางเกงตัวเดียว ส่วนท่อนบนเปลือยเปล่าเผยให้เห็นผิวแดงกำเนื่องจากถูกแดดเผากล้ามเนื้อหน้าท้องเต็มไปด้วยลอนคลื่นซิกแพคยิ่งยามที่มีเหงื่อไหลผ่านก็ยิ่งดูเซ็กซี่ไม่น้อย ให้ตายเถอะจะอ่อยไปถึงไหนทำไมเขาถึงได้ไม่ถนอมหัวใจดวงน้อยของนางเอาเสียเลย รู้หรือไม่ว่าต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหนไม่ให้พุ่งเข้าไปทำมิดีมิร้าย เอื้อกทำได้เพียงกลืนน้ำลายลงท้องเบาๆทำไมท่านพ่อถึงได้ถอดเสื้อได้ละขอรับซางมู่เอ่ยถามที่เขาอยากถอดบ้างแต่บิดามารดากลับไม่ยอม นั่นสิเจ้ากะข้าก็อยากถอดบ้าง มันร้อนซางสิงว่าพร้อมกับถกกระโปรงตัวเองขึ้นมากองที่หน้าขาใบหน้าน้อยๆแดงก่ำเพราะความร้อนจนน่าสงสาร ร้อนข้าอยากถอดเสื้อซางอู่งอแงกว่าใครเพื่อนจนคนเป็นแม่ต้องใช้ผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้ตลอดถึงได้ยอมจะให้เล่นน้ำนางก็กลัวว่าเด็กๆจะป่วยไข้เอาได้ ท่านพ่อโตแล้วร่างกายแข็งแรงจึงถอดได้ว่าแล้วคนแม่ก็แอบชำเลืองมองตาแทบไม่กระพริบสำรวจไปทั่วร่างเปลือยเปล่าด้านหลังมีรอยแผลขนาดใหญ่เหมือนจะถูกฟันคงเป็นแผลนี้สิท่าที่ทำให้เขาเกือบไปเยือนปอโลกแล้ว ถึงแม้จะมีความคิดว่าไม่อยากแต่งงานแต่ก็ไม่เคยปฏิเสธอยากมีคนรักดีๆสักคนอยู่ด้วยกันสองคนสามีภรรยาแต่เพราะยังไม่เจอสเปคที่ใช่จึงครองโสดมาจนอายุจะยี่สิบเก้าปีแต่ก็เหมือนสวรรค์เล่นตลกให้มีทั้งสามีและลูก จึงทำให้ความคิดเปลี่ยน อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกัน ยิ่งมองก็ยิ่งคิดเตลิดไปไกลหันมามองเจ้าก้อนทั้งสาม ที่นั่งให้กำลังใจบิดาคอยหยิบนู่นหยิบนี้ไปป้อนให้ไม่ว่างต้องแซบกันขนาดไหนถึงได้มีลูกหัวปีท้ายปีขนาดนี้นะใบหน้างามร้อนฉ่าเมื่อคิดเลยเถิดพอเขาหันมามองแล้วยิ้มให้นางจึงรีบสะบัดหน้าหนีกลัวว่าเขาจะรู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ด้านคนเป็นสามีรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองจึงได้จ้องกลับแล้วส่งยิ้มให้ต่อให้ร้อนเพียงใดแค่มีภรรยากับลูกก็มีกำลังใจในการทำงานขึ้นเป็นกองแต่ทำไมถึงหันหน้าหนีเขาละไม่พอใจอะไรหรือเปล่านะเมื่อเช้าตอนตื่นก็ยังดีๆอยู่ อี้เอ๋อเช็ดเหงื่อให้ข้าทีไหลเข้าตาแสบไปหมดแล้วเซียวหลางหยาเดินเข้ามาแล้วยื่นใบหน้าเข้าใกล้หลับตาพริ้มรอนางเช็ดให้ ทำไมไม่เช็ดเองเล่า ก็มือข้าเปื้อนเขายกมือที่เปื้อนดินให้นางดู เมิ่งจื่ออี้นำผ้าชุบน้ำที่เช็ดให้กับซางอู่ขึ้นซับเหงื่อรอบดวงตาและใบหน้าให้กับเขาเบาๆพร้อมกับกลืนน้ำลายอีกใหญ่ทำไมต้องยื่นมาใกล้ขนาดนี้ด้วยคิ้วดกดำเรียงตัวสวยตาคมจมูกกระด่งริมฝีปากอยากได้รูปไม่ว่าจะมองยังไงก็ลูกรักพระเจ้าชัดๆส่งผลให้ก้อนเนื้อด้านซ้ายเต้นรัวเร็วอย่างกับเพิ่งวิ่งมาหมาดๆตึกตักตึกตัก ทำไมหน้าเจ้าแดงขนาดนี้ร้อนหรือว่า เขาลืมตายื่นใบหน้าเข้าใกล้มากกว่าเดิม ทำให้นางต้องยกมือผลักหน้าอกเขาเอาไว้ ขอข้าร้อนไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้ใกล้แทบจะสิงร่างนางอยู่แล้วแต่กล้ามอกแน่นมากไม่ไหวแล้วนี่นางกำลังคิดอะไรอยู่เมิ่งจืออี้ท่องเอาไว้เขาไม่ใช่ผู้ชายของเธอ ข้าทำเสร็จแล้วอยากได้รางวัล รางวัลอะไร นางไปตกปากรับคำตอนไหนว่าจะให้รางวัลกับเขา เซียวหลังอย่ายกนิ้วมือแตะที่ริมฝีปากตัวเองแล้วทำปากจูตรงนี้พร้อมกับส่งสายตากรุ้มกริ่ม ตลกละออกห่างไปเลยไม่อายลูกบ้างหรือไง สามีภรรยาจะอายไปทำไมถ้าอายคงไม่มีเจ้าก้อนถึงสามคนหรอกลูกหัวปีท้ายปีแสดงว่าเขาก็ใช่ย่อยเหมือนกันรู้สึกภูมิใจในตัวเองเป็นที่สุดที่มีความสามารถได้ถึงเพียงนี้อยากให้ความทรงจำกลับมาเร็วๆแต่ก็ไม่เป็นไรเขาจะสร้างความทรงจำดีๆขึ้นมาใหม่เอง เวลาลูกทำงานเสร็จท่านแม่ก็จะหอมแก้มตรงนี้สั่งสิ่งชี้ไปที่แก้มตัวเองดังนั้นท่านพ่อทำงานเสร็จท่านแม่ก็ต้องหอมแก้มเป็นรางวัลนะเจ้ากะเด็กน้อยทวงรางวัลให้กับบิดา ถูกต้องซิงซิงของพ่อฉลาดที่สุดที่ร้านมีชุดใหม่มาด้วย พ่อจะพาไปเลือกนะ เด็กดีต้องมีรางวัลให้ จริงหรือเจ้ากะ เย่ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเมิ่งจื่ออี้บ่นพึมพำอยากจะควักลูกตาคนพ่อเสียจริงๆท่านแม่หอมท่านพ่อเลยขอรับซางมู่เอ่ยสมทบ หอมเลยเลยซางอูเป็นกองหนุน เจ้าก้อนของพ่อน่ารักจริงๆจะพาไปขนเสื้อผ้าใหม่ๆมาให้หมดเลยอยากกินอะไรก็จะซื้อมาให้ทั้งหมด แล้วนางจะปฏิเสธได้อย่างไรเล่าในเมื่อพ่อลูกเข้าข้างกันขนาดนี้เอาแก้มมาสิคิดเสียว่าหอมแก้มลูกก็แล้วกัน ถึงแม้จะไม่ตรงตามที่ใจคิดแต่หอมแก้มก็ยังดีคนเป็นสามีรีบเอียงแก้มซ้ายให้ภรรยาหอมแก้มขวาด้วยยังมิวายขอเพิ่มอีกข้างโอกาสดีๆอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆยิ่งเห็นนางขวยเขินก็ชอบใจ รู้แล้วแล้วว่าทำไมถึงมีลูกหัวปีท้ายปีเช่นนี้ ก็เพราะนางน่ารักอย่างนี้ไงล่ะ อี้เอ๋อข้าถอนหญ้าแปลงผักเสร็จแล้วจะให้ทำสิ่งใดอีกหรือไม่ใบหน้าหล่อเหลายิ้มแฉ่งขอเพียงแค่นางบอกความต้องการเขาก็ยินดีทำให้ไม่อยากให้นางต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องแล้วแดดแรงมากขนาดนี้ตอนเย็นค่อยรดน้ำอีกที ถ้าอย่างนั้นข้าขอไปล้างตัวก่อนเนื้อตัวเลอะฝุ่นเหงื่อเต็มไปหมดจะได้มานั่งเกี้ยวนางได้ถนัดไม่เหม็นเหงื่อด้วย ห้าคนพ่อแม่ลูกขยับเข้าไปนั่งในบ้านเพราะแดดเริ่มแรงแล้ว คนเป็นพ่อก็สอนลูกวาดภาพไปหัวเราะกันไป ส่วนคนเป็นแม่ก็นั่งใกล้ๆมองพวกเขาอีกทีอากาศตอนหลังเที่ยงร้อนจริงๆหากมีน้ำแข็งใสให้กินคงคลายความร้อนได้มากกว่านี้ หัวสมองอันชาญฉลาดคิดถึงวิธีการทำน้ำแข็งของยุคโบราณหากจำไม่ผิดใช้ดินประสิวผสมเกลือละลายในน้ำเขย่าไปมาก็สามารถทำไอศกรีมแท่งได้แล้วนี่ดินประสิวสามารถสกัดออกมาจากมูลค้างคาวแล้วจะไปหาค้างคาวได้ที่ไหนเล่า ท่านแม่ทัพ แถวนี้มีค้างคาวหรือไม่ ค้างคาวเจ้าจะเอาไปทำสิ่งใดหรือคนถูกถามทำใบหน้าสงสัยจู่ๆนางก็โพล่งถามเขาเสียอย่างนั้นหรือนางจะจับมาทำอาหาร บอกมาก่อนว่ามีหรือไม่ ข้าจำไม่ได้เหมือนกันว่าแต่ เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าจะเอาค้างคาวไปทำสิ่งใด ข้าจะทำน้ำวิเศษที่ดื่มและสดชื่นให้ทุกคน ตอนที่ยี่สิบแปด ง้อ ท่านแม่ทัพ แถวนี้มีค้างคาวหรือไม่ ค้างคาวเจ้าจะเอาไปทำสิ่งใดหรือคนถูกถามทำใบหน้าสงสัยจู่ๆนางก็โพล่งถามเขาเสียอย่างนั้นหรือนางจะจับมาทำอาหาร บอกมาก่อนว่ามีหรือไม่ ข้าจำไม่ได้เหมือนกันว่าแต่ เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าจะเอาค้างคาวไปทำสิ่งใด ข้าจะทำน้ำวิเศษที่ดื่มแล้วสดชื่นให้ทุกคน วิเศษอย่างไรหรือข้าชักอยากรู้แล้วสิทุกครั้งที่ภรรยาของเขาทำสิ่งใดมักทำให้แปลใจอยู่เสมอวิธีการของนางมักจะแปลกไม่เหมือนใครแต่ก็สามารถทำได้จริง ต้องหามูลค้างคาวให้ได้ก่อนข้าถึงจะสามารถทำได้ ค้างคาวก็ต้องอยู่ในถ้ำใช่แล้วเมื่อวันทหารนำแผนที่ของเมืองมาให้ เช่นนั้นเรามาดูกันว่าแล้วเขาก็เดินไปหยิบแผนที่ของเมืองซีฮันและของแคว้นมาให้นาง จำได้ว่านางเคยขอเอาไว้ แผนที่เมืองและแคว้นถูกกางออกควบคู่กันเผยให้เห็นภูมิทัศน์ของแคว้นพอสังเขปยุคนี้แผนที่ไม่ได้ละเอียดเท่ากับปัจจุบันมีเพียงแค่บ่งบอกว่าตรงจุดไหนคืออะไรเท่านั้น แคว้นต้าฉินแบ่งออกเป็นหกหัวเมืองใหญ่แต่ละหัวเมืองนั้นแยกออกเป็นอำเภอตำบลหมู่บ้านพื้นที่ภูมิทัศน์โดยส่วนมากมีภูเขาล้อมรอบ ตรงกลางเป็นพื้นที่ราบมองดูแล้วก็คล้ายแอ่งกระทะทางเหนือมีแม่น้ำขนาดใหญ่เพียงจุดเดียวไม่มีพื้นที่ติดทะเล แต่ละด้านมีชื่อแคว้นต่างๆกำกับเอาไว้แสดงให้เห็นถึงอาณาเขตว่าติดต่อกับแคว้นใดบ้างทิศเหนือติดกับแคว้นหุยทิศตะวันตกติดกับแคว้นเหลียวทิศตะวันออกติดกับแคว้นเซี่ยทิศใต้ติดกับแคว้นเหมา เมิ่งจืออี้พยายามนึกว่าแคว้นนี้หากเทียบกับแผนที่ใหญ่ของประเทศในยุคปัจจุบันจะเป็นมณฑลไหนแต่ก็ไม่อาจเดาได้เลย แต่ที่สังเกตได้แคว้นเหลียวกับแคว้นเก้าหนำนั้นมีพื้นที่ติดทะเลอาจเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศ ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดนี้แม่ทัพผู้เชี่ยวชาญชี้ตำแหน่งเมืองซีฮันในแผนที่แคว้นให้นางดูจะได้รู้ว่ากำลังอยู่ตรงส่วนไหนของแคว้น ดูจากแผนที่แคว้นแล้วมีเพียงแม่น้ำใหญ่ซึ่งอยู่ทางเหนือขอสอบถามว่าแม่น้ำนี้ยังมีปริมาณเยอะหรือไม่ทางเหนือยังมีน้ำใช้หรือเปล่า ตอนนี้น้ำในแม่น้ำโหยกำลังจะแห้งปกติแม่น้ำนี้จะเป็นแม่น้ำหลักเลี้ยงดูคนในแคว้นตั้งแต่เกิดภาวะภัยแล้งทำให้ปริมาณน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อให้ทางเหนือยังพอทำการเกษตรได้จึงต้องปิดกั้นแม่น้ำที่จะไหลมาทางใต้เอาไว้ เซียวหลังหยาอธิบายตามที่ได้ยินบิดาเล่ามา แสดงว่าตั้งแต่ปลายน้ำจนถึงทิศใต้ที่เราอยู่ก็ประสบปัญหาภัยแล้งทั้งหมดใช่หรือไม่ อืมผลกระทบหนักจะเป็นบริเวณนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ราบไม่มีป่าหนาเหมือนกับทางเหนือและใต้เขาชี้ไปตรงบริเวณตอนกลางของแคว้นตั้งแต่ทิศตะวันออกจดทิศตะวันตก แต่ถ้าให้ดีน่าจะขุดเขื่อนที่ทางใต้ด้วยแล้วก็ตอนกลางเพื่อรองรับช่วงน้ำหลากเอาไว้หากเพิ่มอีกสองเขื่อนนี้ก็น่าเพียงพอการใช้น้ำตลอดทั้งปี แต่ก่อนแม่น้ำโหยไม่เคยแห้งแล้งขนาดนี้มาก่อนไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดปีนี้ถึงได้แล้งหนักเหลือเกินนอกจากแคว้นต้าฉินแล้ว ยังมีแคว้นเหลียวที่มักจะผันน้ำนำไปใช้ เพราะป่าไม้ถูกทำลายเยอะขึ้นอย่างไรเล่าท่านดูสิชาวบ้านต่างรุกพื้นที่ป่าเป็นของตัวเองต้นไม้ใหญ่ถูกตัดโค่นสะสมเข้าเรื่อยๆจึงทำให้เกิดผลกระทบเช่นนี้ หากยังไม่รักษาผืนป่าปลูกต้นไม้เพิ่มแล้วละก็รับรองว่าอากาศได้แย่กว่านี้แน่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือต้องรีบคืนพื้นที่สีเขียวให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ฝนจะได้ตกตามฤดูกาล หากจะแก้ไขปัญหาก็ต้องเริ่มจากทางเหนือและใต้ เพราะอย่างน้อยก็ยังพอลุ้นให้ฝนตกทั้งสองทิศยังคงมีป่าไม้เยอะพอจะขุดเจาะหาน้ำใต้ดินได้เยอะกว่าหากโชคดีฝนตกก็ยังสามารถกักเก็บน้ำแล้วส่งไปยังตอนกลาง เจ้าคิดว่าฝนจะตกหรือไม่ ข้าไม่แน่ใจ แต่หากมีการปลูกพืชสีเขียวมากขึ้น ก็จะมีการคายน้ำเพิ่มมากขึ้น ระเหก็กลายเป็นไอขึ้นไปบนท้องฟ้าจับตัวกลายเป็นเมฆ แล้วมันก็จะตกลงมากลายเป็นฝน เรื่องกระบวนการเกิดฝนนางก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ก็จำจากที่เคยเรียนเท่านั้น หลังหยาทำหน้าฉงนกับสิ่งที่นางพูดมันคือหลักการอันใดกันเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เมิ่งจื่ออี้ยิ้มแย่เมื่อเห็นใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยเข้าใจรู้ว่าคนในยุคนี้คงไม่ทราบเรื่องการระเหเป็นแน่จึงรีบเปลี่ยนเรื่อง เรามาหาถ้ำค้างคาวดีกว่า เมืองซีฮันนั้นมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับเมืองอื่นพื้นที่โดยรอบรายล้อมไปด้วยภูเขาน้อยใหญ่หลายลูกถัดจากจุดที่อาศัยอยู่ตรงนี้จะเป็นภูเขาขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสิบลี้ในแผนที่เขียนเอาไว้ว่ามีถ้ำขนาดใหญ่แต่ไม่ได้ระบุว่ามีสัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่บ้าง ในแผนที่บอกมีถ้ำ แสดงว่าอาจมีค้างคาวถูกต้องหรือไม่ ก็น่าจะมี เช่นนั้นเราไปสำรวจถ้ำแล้วก็ป่าบริเวณนี้กันถือเป็นโอกาสดีเผื่อโชคดีได้พันธุ์ผักที่จะนำมาปลูกทดแทนข้าวได้ ลูกขอไปด้วยนะขอรับท่านแม่ สางมู่รีบเข้ามาประจบส่งสายตาออดอ้อนว่าอยากไปหนักหนา ไม่ได้ เจ้าต้องดูแลน้องๆป่าที่จะไปเป็นป่าใหญ่ไม่รู้มีสัตว์ร้ายหรือเปล่า คนเป็นแม่บอก ขอรับ เด็กน้อยทำหน้าเศร้าแต่ก็เข้าใจมารดาจึงไม่ได้งอแงแต่อย่างใด ซ่งเหมาก็ไม่อยู่ไม่อย่างนั้นคงพอนำทางได้ ส่วนข้าก็ยังจำอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้จะเริ่มลางเลือนมาบ้างแต่ก็เฉพาะความทรงจำเกี่ยวกับภรรยาและลูกเท่านั้น เราไปชวนพี่เซเวียดีหรือไม่เขาถนัดป่านั้นมากยังเคยเอาของป่ามาให้กินบ่อยๆเลยไก่สองตัวนี้เขาก็จับมาจากที่นั่น จืออี้เอ่ยเสนอแต่ไม่รู้ว่านางพูดสิ่งใดผิด ใหญ่ท่านแม่ทัพถึงได้ทำหน้าเหมือนกับกินรังแตนมาอย่างนั้นละ คนที่ชอบมาเกี้ยวเจ้าทุกวันนะหรือข้าไม่ให้ไปเซียวหลังหยาแสดงออกชัดว่าไม่ชอบใจที่นางพูดถึงชายผู้นั้น ข้าไม่ได้ชอบเขาเสียหน่อย อีกอย่างพี่เซวี่เป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือข้ามาตลอดตอนที่ท่านไม่อยู่ถือว่ามีบุญคุณกับครอบครัวเรามิใช่หรือ อย่าบอกนะว่าเขากำลังหึงนาง หากมิใช่เพราะอยากครอบครองตัวเจ้ามีหรือจะมาอาสาทำให้เปล่าๆ บุรุษกับบุรุษย่อมมองกันออก นี่ท่านแม่ทัพท่านจะหาเรื่องให้ได้ใช่หรือไม่ข้าก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้คิดสิ่งใดกับพี่เซเวีย คำก็พี่เซเวียสองคำก็พี่เซเวียทีข้าเจ้าเรียกสหังเหิน ท่านแม่ทัพ หรือฮึก คนน้อยใจลุกพรวดเดินออกไปทิ้งให้คนเป็นภรรยามองตามตาปริบๆ นี่เขาหึงจริงหรือแล้วต้องง้อหรือไม่ แต่นางไม่ได้ผิดเสียหน่อย นี่ท่านแม่ทัพท่านจะหาเรื่องให้ได้ใช่หรือไม่ข้าก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้คิดสิ่งใดกับพี่เซเวีย คำก็พี่เซเวียสองคำก็พี่เซเวียที่ข้าเจ้าเรียกสหังเหิน ท่านแม่ทัพ หรือฮึก คนน้อยใจลุกพรวดเดินออกไปทิ้งให้คนเป็นภรรยามองตามตาปริบๆ นี่เขาหึงจริงหรือแล้วต้องง้อหรือไม่ แต่นางไม่ได้ผิดเสียหน่อย เซียวหลังหยาเดินออกมานั่งที่แคร่หลังบ้านเพื่อระงับความโกรธความน้อยใจนี่ก็ผ่านมาสิบกว่าวันแล้วแต่นางก็ยังทำตัวห่างเหินเหมือนตนเป็นคนแปลกหน้าเข้าใจว่าความจำเสื่อมเหมือนกันแต่ สามีภรรยากันมันจะต้องขนาดนี้เชียวหรือ สามวันจากนารีเป็นอื่นนี่ผ่านมาถึงสี่ปีเขากลัวเหลือเกินว่านางจะตัดใจไปแล้วไม่ได้การละเขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วจะไม่ยอมเสียภรรยาให้คนอื่นเด็ดขาด ผ่านไปเกือบเคอแต่ก็ยังไร้วี่แววพ่อของเจ้าก้อนจะกลับเข้ามาสักทีเมิ่งจืออี้เริ่มนั่งไม่ติดเขาก็มีสิทธิ์หึงหวงเป็นธรรมดาก็นี่ร่างภรรยาของเขานี่ไม่รู้ป่านนี้จะคิดมากไปถึงไหนไม่ใช่ว่านางจะอยากทำเช่นนี้แต่เพื่อป้องกันหัวใจดวงน้อยๆของตัวเองต่างหากก็เขาเล่นมาทำให้หัวใจนางเขวตลอดเวลานี่ นางกลัวว่าหากวันหนึ่งได้กลับไปยังโลกที่จากมาจะไม่ทุกข์ทรมานเพราะคิดถึงเขาหรือความสับสนความลังเลทำให้ครุ่นคิดอย่างหนักตั้งแต่ได้พบกันเขาก็ทำหน้าที่บิดาและสามีอย่างดีไม่มีตรงไหนที่แซงทำสักนิด ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขานั้นช่างแสนดีแต่ก็ไม่อาจทนเห็นเขาไปมีหญิงอื่น เกิดเขาเปลี่ยนใจเล่าเมิ่งจืออี้ผู้ชายที่ perfect ขนาดนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะไม่ได้ได้เอาหน้าเรื่องอนาคตค่อยว่ากันอีกทีเมื่อตัดสินใจได้นางก็รีบลุกขึ้นเพื่อไปหาเซียวหลังหยาก็พบว่าเขากำลังนั่งหันหลังอยู่บนแคร่ แต่ทำไมถึงได้เหมือนกำลังปาดน้ำตาละ อย่าบอกว่ากำลังร้องไห้ ท่านมาเอออาหยา เจ้ากำลังร้องไห้หรือแย่แล้วนี่เขาเสียใจถึงขั้นมานั่งร้องไห้เชียวหรือ ร้องไห้แม่ทัพหนุ่มทวนคำในใจเขาแค่ปาดเหงื่อที่มันไหลเข้าตาเอง ข้าขอโทษข้าไม่ได้จะทำให้ท่านเสียใจ แต่ข้ากับเขาไม่เคยคิดเกินเลยจริงๆในเมื่อท่านไม่ชอบข้าจะระวังตัวอย่าร้องอีกเลยนะมือบางยื่นไปแต่ไหล่กว้างเบาๆแล้วสิ่งที่เจ้าทำอยู่ไม่ให้ข้าคิดได้อย่างไรขนาดข้าจะแตะต้องตัวเจ้ายังไม่ได้เลย ทั้งที่เป็นสามีภรรยากันข้ากลัวว่าเจ้าจะเปลี่ยนใจไปรักชายคนนั้นแม่ทัพหนุ่มแซงทำเสียงเศร้าสูดน้ำมูกเพื่อเล่นไปตามน้ำดูปฏิกิริยาของนาง สี่ปีเชียวนะที่เราไม่ได้เจอกันเลย ถึงแม้ข้าจะจำเรื่องราวความหลังไม่ได้ แต่จิตใต้สำนึกก็ไม่เคยลืมเจ้าแล้วดูเจ้าทำกับข้าสิเหมือนกับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนยิ่งพูดเขาก็ยิ่งตีหน้าเศร้าสะอึกสะอื้นจนไหลสั่น เออไม่ใช่อย่างนั้นเสียหน่อยข้าก็แค่ ก็ไม่รู้จักกันมาก่อนจริงๆนี่นา โผล่มาที่นี่ก็มีทั้งลูกทั้งสามีจะให้ทำอย่างไรเล่า อี้เอ๋อ เจ้ายังรักข้าอยู่หรือไม่เซียวหลังหยาหันมาจ้องมองภรรยาด้วยสายตาเศร้า ไม่ถึงขั้นรักแต่รู้สึกว่าหัวใจไม่เป็นของตัวเองแล้วควรตอบอย่างไรดีละถึงแม้จะจำสิ่งใดไม่ได้ แต่หัวใจของข้ามันมีเพียงท่านเท่านั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง พิสูจน์สิหัวใจแม่ทัพหนุ่มกระดิกระดาแต่ก็ต้องแซงทำหน้าเศร้าไปก่อน อย่างไร ให้ข้าจูบเจ้าได้หรือไม่เขาส่งสายตาววอนอยากครอบครองริมฝีปากอิ่มสีชมพูระเรื่อนี้เหลือเกิน นางมิได้ให้คำตอบแต่กลับพุ่งตัวขึ้นไปใช้ริมฝีปากแต่เบาๆพอใจหรือยัง นี่ไม่ได้เรียกว่าจูบ จูบจริงต้องแบบนี้เขารวบร่างบอบบางของนางมานั่งบนตัก ประกบริมฝีปากแนบชิดบดเบียดริมฝีปากเล็กเนิบนาบลิ้นสากเล็มเลียหาช่องว่างเพื่อแทรกไปชิมความหวานภายในมือหนาดันท้ายทอยนางเอาไว้เมื่อจะขยับหนี ภาพจำในวันๆวิ่งซ้อนทับเข้ามาในหัวเป็นฉากๆเรื่องราวความหลังที่ค่อยๆฟื้นขึ้นมาทีละน้อย อื้อร่างบางทำได้เพียงส่งเสียงในลำคอรสจูบของเขาช่างนุ่มนวลเสียเหลือเกินจนทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนวูบวาบ แต่ว่านางหายใจไม่ออกแล้ว เซียวหลังหยาถอนริมฝีปากอย่างแสนเสียดายภายในกายร้อนรุ่มอยากได้มากกว่าจูบยิ่งมองดวงตาช้ำเยิ้มริมฝีปากเล็กแดงเพเยอก็ยิ่งอยากรังแกมากกว่านี้แต่ก็ต้องข่มใจเอาไว้กลัวว่านางจะเตลิดกลัวทำได้เพียงรวบร่างนางเข้ามากอดแล้วหอมหัวไปฟอดใหญ่ ข้ารักเจ้าอี้เอ๋อเขาพอจำได้แล้วว่าทำไมถึงได้รักนางเพียงนี้ หายโกรธข้าแล้วใช่หรือไม่ แค่ได้กอดจูบเจ้าก็หายแล้ว ท่านแม่ทัพตกลงข้าจะได้ไปถ้ำหรือไม่ เรียกใหม่น้ำเสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นผลักร่างบางออกแล้วจ้องมองเขม็งท่านพี่ เจ้าต้องเรียกข้าเช่นนี้ไหนลองดูสิ ท่านพี่ท่านพี่ท่านพี่พอใจหรือยังถึงแม้จะทำเป็นโมโหแต่นั่นก็เพื่อกลบเกลื่อนความอายต่างหากก่อนจะรีบซุกใบหน้าเข้ากับแผนอกกว้างบ้าจริง ทำดีต้องได้รางวัลเขาดันคังนางขึ้นมาก่อนจะจุมพิษไปอีกหนึ่งรอบ จุบ พรุ่งนี้ค่อยไปวันนี้ใกล้ค่ำมืดแล้วเดินทางจะลำบากข้าจะไปที่ค่ายทหารเพื่อขอคนที่ชำนาญเส้นทางสักสองสามคนมาช่วยอีกแรง เจ้ารอข้าอยู่ที่บ้านอย่าพาลูกๆดื้อซนละเข้าใจหรือไม่ ข้าไม่ใช่เด็กๆนะ อีกอย่างข้าไม่เท่ากับซางอูเสียหน่อย ในสามคนนี้คงมีซางอูนั่นละที่ตวงกว่าเพื่อนอารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียวง่ายไม่พอใจสิ่งใดก็โยนข้าวของเห็นเงียบๆเอาแต่กินอย่างนั้นแต่กำลังแอบเลียนแบบพฤติกรรมของคนอื่นๆอยู่ไม่รู้เจ้าเล่ห์ได้ใคร ก็ลูกถอดนิสัยมาจากเจ้าอย่างไรละดื้อเงียบตาใส ชี ฮ่าฮ่าเอาละข้าจะรีบไปรีบกลับจูบเขาหอมไปที่หน้าผากนางอีกครั้งด้วยความหมั่นเคี้ยวอยากจับฟัดให้รู้แล้วรู้รอด รีบไปเลยลักเต้าหู้อยู่นั่นละ ก็เจ้ายังไม่ลุกจากตักข้าเลยนะหรือว่าไม่ไปแล้วเรามา เพีย เมิ่งจื่ออี้อดตีแขนเขาไม่ได้แล้วรีบลุกออกจากตักโดยเร็วก้าวเท้ารีบเข้าบ้านไปนั่งอยู่กับลูกๆไม่สนใจสายตากรุ้มกริ่มของเขาก่อนจะลับสายตาไป จากโจรขโมยผักจะกลายเป็นโจรเด็ดบุปผาแล้ว